กิจกรรมตวจมลฟาร์มเพียนพระปิตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดนางสาวโคนิกาหลพันรหัสฟาร์มเพียนหนึ่งสี่สองครั้งที่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอีพีหนึ่งค่ะ ันนี้เป็นครั้งที่1 1ตรงกับวันที่20เดือน11 2568าข้าพระเจ้านางสาวคนนิกาหล่อพันขอเปล่งวาจาสาทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาเดอองพระกวมัมปฏิเทระเจ้าองหลวงปู่สำเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการตรวจถัดยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพรัตนรัรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้อิกของข้าพเจ้าเป็นธรรมาที่ควรแก่ก,การตรวจถัดยายมุนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกวาลีสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา ัตธรรมมังมุนิราชาสุนันตุสังฆมุขทังสักเคาเมีจะรูปททีสิคริธิคะรัตติจันตาลิขีวิมานีทีเปรตถทจะคาเมตรุวานาคาหาเนีเคหาวัตถุมหิเขตเคุมมาจายันตุเทวาชลัสลาวิสมะวิสมยัาคันทัพพนาคาติดทัาานตาสันติเกยัง โมนีวาระวะจานังสาธโวมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอายมพัทันตาธรรมะสวนากาโลอายมพัทันตาธรรมะสวนากาโลอายมพัทันตาบทส่วนนะมะการาสิทธิคาถานโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจะ กิริยาคาถานัตติมีสารนางอัญญังพุทโธเมสารนางวรังอตีนะสัจจาวัชีนะสุติมีหนตูสัพพธานัตติมีสารนังัญญังธัมโมมสารนางวรังอตีนะสัจจาวัชีนะสุติมีหนตูสัพพธานัตติมีสารนางอัญญังสังโฆมสารนางวรังอตีนะสัจจาวัชีนะสุติมีหนตูสัพพธา บทสวดมหาการุณิกนาถุติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาถูอัตธาญาสัพพปาณินางปูเรตวารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนาสัจวัตเชนามาหุนตูสัพพุปัตสวามหาการุณิโกนาถหิตายาสัพพปาณินางปูเรตวารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอตีนาสัจจาวัชเชนามาหุนตูสภุปัทวามหากาุนิโกนาถูสุขายาสพะปารณิตะนังปูรตวาบารมีสัภะปตโตูสมโภมุตตะมังเอตีนาสัจจาวัชเชนามาหุนตูสพุปัทวาหมวดสวนมหาสมัยยสูรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระเว่า สักสกเก,ส,เก,ส,เกสูวิหารติกปิละววัตุสมิงมหาวณีมหาตาภิขูสังเคสิทิงปัญจมัติหิพิขูสตตหิสัพเพหิวะอระหันตหิทัศหิจโลกะทาตูหิเทะวะตาเยปุภูยะเยนะสันนิปติตาโหนติพระวันตังทัศนายะพิขูสังขจะอัตโขวตุน,นางสุทธาวาสกายิกานางังเทวนงังอีตะ ท่าโหสีอายังอายังโหพระควาสเกสูวิหารติกะปีละวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิกุสังเีนะสิทธังปัญจะมะตัติหิพิกุสติหิสัพเีหิวะอรหันติหิสัสถิหิหหจโลกาทาตุหิเทวตายาเยฟวียเยนะสันนิปติตาโหติภาวน พระขวันตังทัศนายะพิขูสังคัญจายันนูนะมนยยมปียนีนะพระคว่าเตนุปเตนุปะสังกเมียะยามกามียะยามะอุปะสังกามิตวาพระคว่าตูสันติเกีปัญเจก,กะคาถาพาเสยยะมาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปิมานามะพรารวาปุริโู สมมัตสามชจตังวาภาหังปาสาเรยยะปาปาสาริตังวาภาหังสัมิเชยะอวีวามีวาสุทธาวาสีสุทเทวีสุอันตระหิตาพระกตูปุระตูปะตูระหังสุอัตขุตาเทวตาพระวันตังอภิวาทีตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตา อีกาทวตาพระกวตูสันติเกอีมังคาถังอาาสิมหาสมมโยบัตต์ัณสมิงทวกายาสมาคตาอาคาตมมหาอีมังธรรมะสมมะยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอาาโคอปาราทวตาพระกวตูสันติเกอีมังคาถังอาาสิคัตตะระพิคโวสมาทถังสุ อิตังอัตโนโอชุก,กมามะกังสุสารถิวะนิตานิคะหิตวาอินทริยานิรขันติปันติตาติอตทโคอป,ปราเทวตาภะควตตูสันติเกอิมังคาถังอภาติชิตวาขีลังชิตวาวะปลิกังอินทขีลงังหูโอหะจะมะเมชาติจารันติสุทา,ทา,ทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสูสูนาคาติอัตคอับปราเทวตาพระขวโตสันติเจอิมังคาถังอภาสิีเยเกจิพุทธังตระนังคาตาสีนาติขมิสสันติอบายยภูมิงปหายะมนุสังถีหังเทวกายังปอริปุริสันติติอัตคูควโตพระวาภิขูอามันเตศีเยฟุยยะเยนะพิขวีทัศสุ โลกาธาตุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตาถาคตังทัศนายะภิกขุสังัจจะยีปเตพพิภักขเวอเหีสุงอติตมัธานังอารหันสัมมาสัมพุทโตตีสัมปิภะควันตานางอีตาปราเยวะเทตวาสันนิปติตาอหีสุงเศยธาปิ มัยหังอิตารหิเยปิเตภิกขวีพระวิสสะสันติอนาคตามัตทานังอรหันตุสัมมาสัมพุทโธตีสัมปีพระขวันตานังอิตัประมายวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสสะสันติสียาถาบิมัยหังอิตารหิอาจิกิสสามิภิกขวีธิวกายานังนามานิกิตติสามีภิกขวีธิวกายานังนามานิทิสะ สามีพิกวีเทวกายานางนามามิตังสุนาถสสาธุกังมานาสิการุธะพาสิสะสามีติเอวัมพันต,ตีติขูตีพิขูพระวตัตุปัจจสูสุงพระาวาเอตตะทะโหจะสิโลกามานุกัสามียัถาคุมภูมิมมจะตัดสิตา ยีสิตาคีริคับพรังปาหิตตาตาสมาหิตาปูถูสิหาวะปูทูสิหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสัมพูโนโอทาตามะนัสาสุทธาวิปสัสสนามานาวิลาพิยโยปัญจสติยตวาวเนกาปิละวัตติท,ทวีตตาตูอามันตยิสัทถาสาวกสีสานีรติ เทวากายาอภิกันตาตีวิชานาถาพิโวเตจะอาตับปมกรุงสุต,ตาวาพุทธสังพุทธะศาสาส,าสานางังตีสามปตูระหูยานางังอามานุานนาสานภัตนาสัสสานังอภเีเกสถามัทธคุงสหสังอาัถาสัตติงสตังเอเกสีสหสานังอมมานุสานมันทธสงอภเีเกนัตมัทธคุงทิสาสภาพุตตาอาหง ตันจสัสพังอภินญญาญา,าวะวิกิตาวานะจักขุมาตัตูอมัญติตายตะตูอมันตยิสัทธาสาวกีสัสานีรติเทวกายาอภิกันตาเตวิชาาถาภิขโหยีโหหังกิตายสัมสมิคิรหีอนุปุพระสูสัตตาสหัสสายวายขาภูม,มากะปิละวัตถวา อิติมันตูชุติมันตูวันนาวันตูยัสสัสิโนโนทามานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวันนางฉะสหัสาเฮมะวตายขานานตะวันนิโนอิติมันตูชุติมันตูวันนาวันตูยัสสัสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวันนางสตาคิราติสหัสสายขานานตะวันนิโน อิติมันตูชุติมันตูวันนาวันตูยัสสินูโมทามนาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางอิจเจตีสุรัสสาสหัสายะขานานตตะวันนิโนอิติมันตูชุติมันตูวันนาวันตูยัสสโนูโมทามนาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางเวสาเวสามิตาปัญจสตายะขานานตตะวันนิโนอิติมันตูชุติมันตูวันนาวันตูยัสสินู โมทามนาอาภิกามงพิขูนางสมิติงวานางกุมมะภิโรราชาค่ะิโกเวบุลสะนิเวสานังพิยาโยนางสตตาสหัสสังยักขานางบายิบรูปสติกุมภิโรราชค่หิโกโสปค้าสมิติงวานางปุริมันจาที่สังราชาาตารัฐโธปัษาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายญัติสิโส ปุตตาปีตัสาะพะหาวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัจสิโนโมทามนาอาภิกามุงพิขูนางสมิติงวนนางทักีนันจ่าที่สังราชาวิรุฬโหมตับป่าสาสติกุมพันธาอนังอธิปติมหาราชายะสัจสิโสปุตตาปีตัสสะพะหาวอินทานามามหพลา อิต ja, ah e, ิม <awning> ันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวันนางปัจชิมันจาที่สังราชาวิรูปขโฮภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปีตัสาพะาโวอินทนานามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางสมิติงวันนาง อุตตารันจะที่สังราชากเวีโรตับปะสาสติยักษานางอธิปฏิมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตตาพะหาวอินทนานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนมโมทามานาอภิกรมุงพิกุนังสมิติงวานางปุริมะทีสังทาตารถโททักคิเนนะวิลหาหะโก ปัติมีนะวิรูปกโขกุเวโรอุตร,รังทิสังจัตตาจัตรตรูตีมหาราชาสมันตาจตรุรูทิสาทานทัลมานาอัถังสุวเนกีกปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจ,จนิกาสัทธามายากุตเตนะกุเว,วเตนะตุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนม,มา กามสิโถจะกินนูมัตตุนิมันทุตุจะปัรนาโโอุปะมันโยูจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตาสีนูจะคันทัพโพนโลราชาชานสูสะสะโภอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพารูสุริยาวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราชุภิ โมทามนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพาลัสตาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสินูเอราวันนมหานาคูสูปคาสมิติงวนังยีนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปังคีวิสุทธาจักขู เวหายาสาเตวานาวัชปต,ตากิตราสุปน,นาอิติตสานาสังอภัยันตา,านาคาราชานามานสิสุปันนาตูเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวาหายันตานาคาสุปน,นาธารณมมังสงพุทธังชิตาวาชิระหัตเถนะสมุงทางอสุราสิตาพาตารุวาสัสส,สิตีอิทธิมันตูยสสติโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขาสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทมะนามูจิตสหสาตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกะสันในยหิตวาพระลิงสีนางระหูพัทะมุป่าขมูสมาโยธานิพัทันตีพิขูนังสมิติงวานัง โอปะจเทวาปทวีจาตติโชวาโยตทาขาาาาทามุวรุณาวรุณาเทวาโสมมจายัสสาสหะเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสินูทัศตีทัศธากายาสพเพนานันตตวันนิโนอิติมันตูชุติมันตูว,วันนาวันตูยัสสินุมูมทามานาอาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง เวนตูจจเทวาสหาลีจจอาสมาจะยุทเววยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทามาคูบุรกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยามาคูบุรกิตานักตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสูนางวัสวูสีถูสักโูปาฆาปุรินทโตถุท่าสีตีท่สัทธากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันตชุติมันโตวันนาวันโตูยสัสสินูโมทามานาอาภิกามุงพิกขุนางสมิติงวานังอัถาคูสาหะภูเทวาชลามากีศิริสิขาริวะอาิฐกาจโรชาจะอุม,มาปุปภานิพานิสโนูวรุณาสหัสหธรรมมาจะอัจุตาจะอเนชากาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวานีสีนู พัะสีติทัสัทธากายาสัภีนานัตตวันนิโนอิติมันตูชุติมันตูว,วันนวันตูยะสัสสินโมทามานาอภิกามุงพิขูนางธมิติงวานังสมานามหาสมานามนุษามนุษ,นษย์สุดตามาขิตตาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาถาคูหาราโยเทวาเยจารูหิตตวาสสินู ปาราคาปะมหาปาราคาอาคูเทวายาสาัาสสินะทัเตีทัตถากายาสัพพนานตตวันนิโนอิธิมันตูชุติมันตูว,วันนาวันตูยาสาัสสินุโมทามานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนนางสุกาการุกรุมหารุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตาคายะหาปาโมกกะขาอาคูเทวาวิจักขนา สามัตตาหารักามิสกาจยายัสสินธานายังอาคามปัญญนนูโยทิสาอาภวิวัสสติทศีทศเส,เสเต,เตีทศสถากายาสพีนานต,ตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูว,วันนาวันตูยัสสินมูโมทามา,าอาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานังเขมิยาตุสิตายามมากัตถกาจยายัสสิโน สัมพิกตากาสัลามาเศฐาชนตินามาจะอาสาวะนิมมานาระรติโนอาคูอาาคูปารานินิม,มิตาทศตรีทธากายาสพีนานัตตะวันนิโนอิทิมันตูชุติมันตูว,วันนาวันตูยสัตติโนโมทามานาอภิกามุงภิขูนางสมิติงวานังสัตถีตีสัตถีตี ว่านิกายาสัเพนาณต่วันนิโนมะนามันวา,ย,นะวายนะวายนะอาคันยะฉุงอาคันยะฉุงเยจันเยจะสาธิตสาสหาปะปาวุตตชาติมังขีลังโอคาตินนะมะนาสวังทักเคมูคาตารังนาคังจันทะวะอาสิตาติตังสุพรหม,มาปร,รมันตุจะปุตตาอิทิมโตูสหะ สันนางกุมารูติดโสจาโสปาคาสมิต ja, like. so like so ิงว่านางสหัสพรมมาโลกานังมหาพรหมาติดพิติถติอุปปันโนชุติมันตูพิมามกายโยยัสสิโสท่าศีตัสทะอิสราระอาคูปจิกวาสวัตติโนตีสันจามัชตูอาคาหาริตูปาริวาริโตูตีจะสัพพอภิกันตีสินเทที วีสัพพรมกีมาราศีนาอภิการมีปัสสะการหัสสะมันทิยังเอถาคันหัตถะพันธะราเคนาพันธะมัตถุโวสมันตาบริวารีธาหมะโหบุญมุนจิตถโกจินางอิติตัตถะมหาเสีนูกันหาสีนังอปิสยิปานินาบาลตละมหามหัตจะสรังกันตวานะพีระวัง ยะถาบาวุสโกเมโคตะนันตูวสวิชุโกตะทาโอปจจุทาวัติสังกุโทอัศยังวสีตันจาัพังอภิญญายาวะว,ะวะักกิตาวานาจักกุมาตาตูอามันตยิสัตถาถาวกสีสานีรติมาราสีนาอาภิกันตาตีวิชานาถาพิขวมตีจะอับ อาตัปะมักกัรุงสุตตวาพุทธาศาสนงวีตาราคีหิปากาุุงนะนสังลูมัมปิอิชยุงสเพวิชิตสัง้ามาพายาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเติหิสาวกาตินาชนีสุตาติบทสวจุลชัยยาปารกรน,นโมเมพุทธพุทธาติสชัชสา บทสวดจุลชัยยปะปารกนนโมเมพุทธเตชะสาธรัตนายะธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิทธิสีเทวานารายะปรามมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะตุโลกาคัมภีรักกาสมุตธาภูตุงคังคาจะทัมรามะรชัยยะประสิทธิพะวันตุตีชัยยะชัยยะธรณนีธรณีอุทัติอุทัตินาตินาทิ ชัยยะชัยยะละคนละตนลันิสัยนิไรใสศีนามาดูราชพันนราชีชัยยะชัยยะคัมบีระสูงพีนาคินธานาคีปิสาจะภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตรานิมิตารูขีชัยยะชัยยะสิงคีสุธานสุธาทานะมุขาชาชัยยะชัยยะวัดุณะมุขขาสัต ตารชาตาระชัยยะชัยยะจำปาทินาคุละคันธกะชัยยะชัยยะคันชะคัชะคนนะตุรงสุการาผู้ชงศีหาพยาคทีปาชัยยะชัยยะวารุณะมุขหายตาชิตาชิตาเสนารีปุณะสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธณีตรี สภาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสานติสภาชัยยะชัยยะมังกรราชารัญญาภควีชัยยะชัยยะวัดุณนัยขีชัยยะชัยยะรักษาสุราพุทธจติชาชัยยะชัยยะพรหมีนาทักษณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาศาสชาชัยชัยยะชัยยะปตวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอาหารตาปัจจกาพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุรูฮารูฮารินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรโคชัยยะชัยยะนาคูวิรุณหกวูวิรูปักโคจันทิมาระวิอินทูจะเวนะเตยโยจะกูเวรูวารุณูปิจะอคิวายูจะปาชุนหูกุมารูทัตตะรัตโก อัฏฐานรัศมมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาธโยอิสิโนสาวกาสมพายชยยรามูพวันตุตีชยยะธรรมูจะสังโฆจะทศะะะปาลูจะชยยากังเอเตีนะชยยะเตเชนะชยยะสุธีพวันตุตเีเอเตีนะพุทธเตเชนะโถตุตีชยยะมังคลังชยโยปีพุทธศาสิริมตัวยังมารัสาจาปะปปิมตูปราชย อุคูลยาม,มะสยัม,มะโพธิมันตีปะมูทิตาชยตถาพรหมคมนามเหิสินูชัยโยปิพุทธะสิริมตูอายังมารสะจะปปิมาตูร,ราชยูอุคคูสยามโพ,พมิมันตีปะมูทิตาชย,ยตถาอินทคนามเหิสินูชย ชโยปีพุทธศาสิริมาตุอายังมารัสาจากปปิมาตปราชโยอุคูสยามโพมิทันตีปม,มุโมทิตาชายตถาทีวคนามมหิสินูชโยปีพุทธศาสิริมาตุอายังมารัสาจากปปิมตตปราชโยอุคคูลสยามโพธิมันตีบขขขม,ม,ตม,มูทิตาชายตาธาสุปันนาคนามมหิสินู ชโยป no ีพุทธศาสิร nice ิมาตูอยังมาราสาจะปปิมาตุปราชโยอุคคคลสยมโพมธิมั <ideo> นตีมาปโมทิตาชยยตถานาคานาคามเหิสีนูชโยปีพุทธศาสิริมาตุอยังมารกสาจะปปิมาตุปราชโยอุคคคูสยมโพทิมันตีปโมทิตาชยยตถาสัพพมคคนามเหิสีนู ชยันตูโพธิยามูรีสัก,กยานางสันธิวตัตนอเอวังตว,วังวิชยโยหูหิตชายสศุชยมังค الي อปาราชิตาบาลังเกศีสีปัทวโปกคเรออภิเศเกีสัพพุทธานังอภัพปตูตมะปามูทติสุนักขตังสุมังคลังสุป,ปพาตังสุพุทธิตังสุขานุสุมุต สมหุตโตจะสูยิทถังพรหมาริสุปัทขีนังกายากรรม,มังวาจากรรม,มังปัทขีนังปัทขีนังมนกรรม,มังมันนีทีเตปัทขีนาปัทขีนานี้กันตาวานะละพันตตีปัทคีนีเตหัตถะลัทธาสุกิตาวิรุฬหะพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหณถาสหะสัมเพหิยายติภิสุนันตุโพนะ ตูเยธีวาอัศมิงธานีอาทิคคตาทีคายุตูสทาโหตูสุกิตาโหตูสัพพทารักขันตูสัพพสัตตานางรักขันตูชินาสาสนังยากาจีปัตนาตีสังสัเพปุรีนตูมโนรขายุตตากาเีบวสันสุวัสสังวัสาวราหกาโรคาจุปัตถวาตีสังนิวาเรนตูจะสัพพทากายสุขังจิตตาสุขังอรหัน ตุยะถาัะหังบทสวความเพียนีพีหนึ่งจม